อืมค่ะงั้นแสดงว่าถ้าถ้าดูจากภาคอสังหาริมทรัพย์นี่คือปีนี้ก็คาดหวังยากที่จะฟื้นถูกไหมคะปีนี้ก็ไม่น่าจะฟื้น
ค่อนข้างยากครับ เพราะว่าต้องถามมันมันอย่างคุณนาบอกเมื่อกี้
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดถ้าประชาชนกำลังซื้อเนี่ยรัฐบาลฟื้นไม่ได้กำลังซื้อในประเทศก็ไม่เสร็จปีนี้เราก็
ค่ะ
ไม่มีอะไรดีขึ้น
ค่ะมันมีส่วนไหมคะกับตลาดหุ้นเพราะว่าตลาดหุ้นก็ซบเซาปีที่แล้วก็บ๊วยสุดนะคะปีนี้เปิดมามกรากุมภาก็บ๊วยอีกคือดัชนีให้ผลตอบแทนติดลบเนี่ยเกือบสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะมันเกี่ยวข้องกันไหมคะเวลของทางตลาดหุ้นกับกว่ากำลังซื้อในตลาดอสังหาริมทรัพย์
มีมีมีส่วนนะครับคือถ้าเรามองว่าบุคคลที่กำไรจากตลาดทรัพย์ช่วงดัชนี พันสี่ พันห้า เนี่ยเขาได้มาเขาก็นอกจากกินเลี้ยงฉลองเสร็จเขาก็ไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ซึ่งตอนนั้นซื้อง่ายขายคล่องนะครับ
ค่ะ
แต่พอเมื่อเวทีนี้เอาแค่เปิดมาแดงทั้งกระดานเลยครับแล้วพอดูละเอียดซูมเข้าไปเนี่ยลบกันคนละ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หุ้น